ก่อนชมคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามช่องอุลตร้าคิวกันด้วยล่ะ ไปดูกันเลย พากย์เกรียนระดับอุลตร้า เอาละพวกเรามาทำการฟิวชั่นกันดีกว่า
เออเออคือว่า ผมน่ะก็อยากโพสท่ารวมแบบทุกคนมั่งจังไงแต่ว่าอืม มือมือมือมันสั้นไปอะทำไม่ได้อะเธอ
เออเออโอ้โหกาเสียงการ้องมาแต่ไกลเออเออ คุณคุณชินอุลตร้าแมนครับ เราจะทำยังไงดีครับพี่พี่ก๊อตเขาทำไม่ได้นะครับผมเออเออ
คือว่าเออเออ คือว่าเรารวมร่างกันเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องสนใจน้องก๊อตเขาละรวมร่างกันเถอะ
เออเออเออถ้าจะเอาอย่างนั้นก็เออเอาเลยครับไม่ต้องเสียเวลากันแล้วครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์ประหลาดทำลายเมืองเละครับต้องรีบ
เฮ้ยพี่ก๊อตอุลตร้าแมนมาสไรเดอร์เอวาฉันกลับมาแล้วกาเมร่ายังไงล่ะจำได้ใช่ไหม เออเออเออคือว่าเออ เออเออเขาพูดคำหยาบเลยนะนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โหทำไมรวมร่างกันอย่างเงี้ยสภาพดูไม่ได้เลยใครให้พลังพวกพี่มาเนี่ย
นี่ชินอุลตร้าแมนฉันได้ยินมาว่าตรงนี้นายเจอมาสไรเดอร์บ่อยๆใช่ไหมแถมนำรวมพลังสู้กันด้วย เมื่อก่อนฉันก็เคยเจอกับมาสไรเดอร์มาครั้งหนึ่งนะ ทำให้คิดถึงขึ้นมาเลยแหละเราสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันดุจดังพี่น้องเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆงั้นเหรอครับ ผมก็เป็นไหล่กับแขนตอนที่เราสู้เหมือนว่าจะเป็นขาด้วยนะแต่ว่าเขาเป็นหัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้หนุ่มที่ว่านี่มันคืออะไรกันมันก็คืออย่างนี้ไงครับไม่รู้ใครออกแบบให้พวกผมมารวมร่างกันอย่างนี้กลายเป็นของเล่นอะไรก็ไม่รู้หรือว่าอาบะเลเจอร์รวมร่างกันซะอีกเนี่ยฉันว่าคนออกแบบเนี่ยมีความคิดที่ genius มากเลยนะเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีสมองสิบล้านเซลล์เลยทีเดียวเชียวออกแบบของเล่นมาอย่างนี้ได้โอ้อูปูอุลตร้าแมนทำไมเสี่ยงเนื้ออย่างนั้นครับพ่อปู่มาจากน้ำสุพรรณนะ พอดีว่าพูดภาษากลางไม่ชัดเมื่อกี้พูดชัดหน่อยลืมภาษาถิ่นตัวเองอะไรแล้วเนี่ย ว่าจบคลิปพูดอะไรไม่รู้แล้วจบคลิปจบคลิปจบคลิปดีกว่าเลย
มีมจากเพจที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ